ครับวันนี้ช่างเซ้งมาแนะนำชุดคิด ติดเทอร์โบนะครับแล้วก็อัพเทอร์โบนะครับในรถ Isuzu Dragon 3000นะครับก็คันนี้ลูกค้าก็ทำหลายเซตนะครับก็จะมีทั้งเซตไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง VIP นะครับแล้วก็ยกชุดคลัตช์นิ่มๆนะครับพร้อมชุดแม่ปั๊มนะครับก็คันนี้ ส่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้นะครับแล้วก็ท่อไอเสียทั้งเส้นนะครับแล้วก็ รถมีการใส่ท่อซิ่งมานะครับก็ประกงประเก็นฝาตรงฝาสูบนะครับก็มีปัญหานะครับก็จัดเปลี่ยนฝาอัพขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ช่างมาแนะนำเกี่ยวกับชุดเทอร์โบนะครับ ก็คอซิ่งนะครับก็ปกติเนี่ย จะชอบแตกร้าวนะครับคันนี้ก็จะแตกร้าวนี่นะครับ นี่นะครับรอยแตกร้าวนะครับเพราะว่าไม่มีข้ออ่อนนะครับยังไงเวลาเราใส่ท่อไอเสียนะครับก็จะต้องมีข้ออ่อนตรงเกียร์นะครับกันกระพือนะครับไม่งั้นเราจะเจอปัญหาเรื่องคอยถอดน้ำแปนลงมาเชื่อมอยู่ประจำประจำนะครับ ก็ ช่างก็จะตัดทิ้งค่อนข้างเยอะนะครับคอท่อประมาณแบบนี้นะครับที่มีแป๊บเล็กๆนะครับก็เขาจะเจาะรูเล็กมาก การใส่แป๊บอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องให้รูเนี่ยมันใหญ่เท่ากับลิ้นหลังเทอร์โบนะครับอย่างเช่นลิ้นหลังเทอร์โบเนี่ย โตประมาณ6 หุน 7 หุนหรือเกือบ1 นิ้วนะครับเราก็ต้อง เดินแป๊บให้ไอเสียมันระบายออกมาให้ได้นะครับก็หลายๆยี่ห้อนะครับช่างก็ จะตัดคอนะครับเพราะว่าไอเสียมันระบายไม่ออกนะครับมันทำให้ความร้อนเนี่ยตีกลับเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับก็ทำให้เขาไอเสียโกงนี่นะครับประกงประเก็นแลบนะครับปกติเครื่องยนต์ 4JH 3000 เนี่ยนะครับ เป็นรุ่น pot โตอยู่แล้ว นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเจอคอท่ออั้นๆนะครับมันก็เลยทำให้ความร้อนตีกลับเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับเขาไอเสียนี่โก่งแล้วก็เคลอะเลยนะครับสนิมนะครับเพราะว่าความร้อนสูงมากเวลาเราวิ่งทางยาวๆไกลๆนะครับเครื่องยนต์จะหลับเอานะครับถึงเป็นปั๊มไฟฟ้าก็หลับได้นะครับแต่คันนี้แปลงปั๊มสายมาแล้วนะครับคันนี้ก็คุณพี่เจ้าของรถนะครับ สั่ง อัพเทอร์โบไปเลยนะครับเป็นชุดคิดของช่างเซ้ง ใส่ฝาครอบ นี่นะครับฝาครอบเครื่องได้อย่างสวยงามนี่นะครับก็ Isuzu 3000 Turbo นะครับ ท่อ อากาศท่อดูดท่ออัดนี่นะครับก็ติดตั้งขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับแผ่นกันลงกันร้อนนี่ใส่ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดคิดที่ติดตั้งเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นโครงหลังโตใบพัดหลังโตนะครับก็ มีน้ำลงน้ำเลี้ยงเต็มระบบนะครับก็จะไม่ร้อนนะครับแล้วก็ท่อกรองอากาศ ใช้ได้หมด ปกติตรงนี้นะครับมันจะมีท่อกรองดำๆท่อยางจะชอบฉีกขาดนะครับแล้วก็ตรงยางปากเทอร์โบก็จะหาซื้อยาก นะครับเวลาเราซื้อของเทียบมาเราใส่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็บวมแตกบวมแตกอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจัดเซตนี้ไปเลยนะครับนี่เป็นท่อมีเนียมสวยงามนะครับแล้วก็ มีท่ออ่อนยางนะครับก็ไม่กระพือลงกองอากาศนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดคิดนะครับติดเทอร์โบเข้าไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบเครื่องได้ด้วยนะครับส่วนคันนี้พื้นฐานเดิมเป็น 3,000 ปั๊มไฟฟ้านะครับก็เจ้าของเดิมเขาแปลงปั๊มสายมานะครับช่างก็ดูจัดการเรื่องปั๊มหัวฉีดให้นะครับของเดิมก็มีอาการควันดำแต่ว่ารถเหยียบไม่ค่อยไปนะครับตอนนี้ก็วิ่งคนละเรื่อง นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับกับ Isuzu 3,000 นะครับ 4JH นะครับเป็นชุดคิดเทอร์โบนะครับนี่วันนี้ก็จอดคู่กับแกรนด์แอดเวนเจอร์อีกหนึ่งคันนะครับคันนู้นก็อัพเทอร์โบเหมือนกันนะครับคันนู้นใส่ 05H นะครับไหนๆก็ทำคลิปและพาชมกันซะหน่อย เป็น four wheel ทั้งคู่นะครับรถสวยงามมากนะครับแหมขอบอกรักษาสภาพได้ดีมากนะครับก็คันนี้ก็เป็น 3,000 four wheel คันนี้เป็นเทอร์โบ 05H นะครับก็ช่างก็ติดตั้งให้อย่างสวยงามคันนี้เน้นท่อกรองอากาศใหญ่3นิ้วนะครับก็ไม่ต้องใส่ฝาครอบนะครับฝาครอบเราก็เก็บไว้บ้านนะครับ ฝาครอบก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีคือครอบแล้วมันสวยงามไม่หลงรุ่นแต่ข้อเสียของมันคือหนูจะชอบเข้าไปทำรังอยู่ใต้นี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ก็2คัน2สไตล์ก็เตรียมพร้อมส่งอีก2ลำนะครับ ขอบคุณมากครับ